สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่คำทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครไม่ได้อยากฟังตัวต้นคลิปนะคะ บางท่านอาจจะฟังเป็นประจำจนรู้สึกว่าโอ้ไม่อยากฟังแล้ว สามารถ skip ข้ามไปฟังคำทำนายได้ในนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะแต่สำหรับท่านใดที่อยากฟังให้ฟังต่อได้เลยนะคะ กิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นนำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะนำหัวข้อต่างๆที่ popular หรือว่าเป็นหัวข้อยอดฮิตในช่องของกิ่งฟ้านะคะ ที่มาจาก Pick a Card Pick a Stone ต่างๆเนี่ยนำมาใส่เป็น 12 ราศีแล้วก็เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้รู้สึกว่าจะมีหลาย season แล้วนะคะทำมาหลาย episode มากแล้วนะคะ นี่น่าจะเป็นอันที่ 4 แล้วนะคะ ถ้าใครที่อยากจะดูอันเดิมๆเป็น timeless แบบนี้นะคะ สามารถคลิกไปดู playlist ด้านล่างที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปวันนี้เนี่ยกิ่งฟ้าอาจจะมีเสียงแปลงๆเสียงแปลกๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากกิ่งฟ้ายังไม่หายจากอาการป่วยไข้นะคะ เนื่องจากมีอาการไข้หวัดลงคอ แล้วก็อาจจะเกิดจากพวกฝุ่น PM ต่างๆนะคะ แพ้แบบรุนแรงมากเลยทำให้ป่วยร่วมอาทิตย์แล้วนะคะ กิ่งฟ้าก็เลยอาจจะมีเสียงแหบเสียงแห้งมีไอคอกแคกบ้างนะคะ ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ แต่ใกล้หายแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิปเรียกว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือ timeless นะคะ แต่ถึงอย่างไรก็จะเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นทุกท่านต้องดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้า สิ่งเหล่านี้เป็นแค่guideline แนวทางแต่เพียงเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่รู้สึกว่า speed ความเร็วของกิ่งฟ้าเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกว่าอยากปรับเปลี่ยนนะคะ ใน YouTube จะมีปุ่มเขาเรียกว่า playback speed นะคะ หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถที่จะปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็ได้ แต่ถ้าใครที่อยากจะเป็นแบบ normal speed แบบนี้ก็คือ speed แบบปกติไม่ต้องปรับใดๆนะคะ แต่รู้สึกว่าอยากฟังเร็วขึ้นปรับ speed ขึ้นไปเลย แต่ถ้าอยากฟังช้าลงให้กดลงมาได้นะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่มีดราม่าแน่นอน เพราะว่า <laughs> มันมีปุ่มปรับความเร็วความช้าใน YouTube นะคะ ฉะนั้นถ้าใครยังไม่ทราบไปกดดูได้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ ไปเริ่มในการรับฟังคำทำนายของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คืออะไรไม่ว่าจะเป็นงานเงินรักหรือสุขภาพต่างๆ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีกรกฎนะคะ relaxation guidance enlightenment The Magician, Five of Wands, The Empress, Knight of Cups, The Death, Queen of Pentacles, Seven of Cups, Six of Swords, Temperance, Two of Cups โอเคค่ะ ราศีกรกฎนะคะ อันดับแรกช่วงนี้คุณจะ เหมือนเรียกว่าสิ่งที่มันไม่ดีกำลังผ่านพ้นไปอะค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา แล้วก็สมมติถ้าใครป่วยเป็นอะไรอยู่เนี่ย อาการจะดีขึ้นหรือหายเป็นปลิดทิ้งนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่าพลังงานด้านลบหรือพลังงานด้านไม่ดี หรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่แบบเป็นบททดสอบบทเรียนของคุณเนี่ย คุณผ่านพ้นแล้ว คุณผ่านบททดสอบตรงนั้นแหละนะคะ แล้วต่อจากนี้เนี่ยประหนึ่งว่าฟาดเคราะห์แล้วเจอสิ่งดีๆหลังจากนั้นนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาส มีการจบโปรเจกต์หรือจบอะไรบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นใหม่ เปรียบเปรยบางคนอาจจะบอกว่าทำงานตรงนี้จบเราไปทำสิ่งใหม่ หรือบางคนเกษียณอายุแล้วก็ไปทำงาน หรือแบบพักผ่อนอยู่บ้าน หรือว่าอาจจะพยายามหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่ม หรือหาอะไรทำกอกแกกเล็กๆน้อยๆก็เป็นได้ แต่บางคนอาจจะแปลว่าอยากที่จะมีอาชีพเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เป็นได้หมดเลย เพราะว่าพลังงานช่วงนี้มันเหมือนเป็นพลังงานที่ว่าคุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ มีความคิดสติปัญญาที่ดี ถ้ามองในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ย ถ้าเราขยันมากๆค่ะ จะบอกเลยว่าการเรียนของคุณ หรือการเรียนรู้ช่วงนี้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เพื่อต่อยอดทางเรื่องธุรกิจเรื่องงาน หรือว่าต่อในเรื่องปริญญาต่างๆ จะค่อนข้างดีกว่าปกติ หรือคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะคะ ถ้าใครปฏิบัติดีสิ่งดีๆ คอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอ ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดค่ะ ไม่มีใครวิเศษกว่าใคร ไม่มีใครเหนือธรรมชาติกว่าใคร แต่ถ้าใครปฏิบัติดีพลังงานดีๆเหมือนเป็นสัญญาณเวฟสัญญาณดีๆก็จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองผู้นั้นมากกว่าปกตินะคะในช่วงนี้ ใครที่ทำอาชีพที่อาจจะต้องใช้การจินตนาการเป็น artist ศิลปะ นักแต่งเพลงนักร้อง entertain อะไรต่างๆ เป็นต้น และอื่นๆที่ใช้แบบความคิดสร้างสรรค์เยอะๆ หรือไอเดียปิ้งปังเลยตลอดเวลาจะดีกว่าปกตินะคะช่วงนี้นะคะ หรืออาชีพที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่หรือเกี่ยวกับบริษัทข้ามชาติต่างๆนะคะ ดีมากนะคะ ช่วงนี้ต้องทำอะไรควบคู่กันหลายอย่างจริงๆนะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่าคุณไม่ควรจะทำอย่างเดียว หรือว่าในหนึ่งอาชีพต้องเป็น multitasking หรือต้องทำอะไรจัดการหลากหลายสิ่งจริงๆ ถ้าใครคิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าจะไปทำงาน หรือว่าจะไปท่องเที่ยวดีทั้งหมดสามารถเดินทางได้เพราะว่าไพ่ขึ้นชีพจรลงเท้า หรืออะไรที่เกี่ยวโคกับต่างประเทศหรือบริษัทข้ามชาติคือเลิศมากสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้เด่นแบบสุดๆจริงๆนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่ต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันในองค์กรหรือทะเลาะกันในหมู่บ้านหมู่แบบหมู่มากอะค่ะแต่ถ้ามองในแง่ที่ดีมันจะเป็นการประชุมช่วงนี้จะประชุมเยอะหรือต้องหาจุดตรงกลางกันเยอะเป็นพิเศษต้องเกี่ยวโคกับคนเยอะกว่าปกติในช่วงนี้นะคะแต่ถ้ามองในแง่ดีคือคุณจะมี connection เพิ่มคุณอาจจะรู้จักคนเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ถ้ามองในแง่มุมของเรื่องเงินเรื่องทอง อาจจะมีคนคอย support เรื่องเงินเรื่องทองให้กับคุณ หรือเป็นหนึ่งว่ามีแม่ใหญ่มาซื้อแบบสินค้ากับเรามีแบบเจ้าประจำหรือว่ามีคนมาสนับสนุนเราแบบเป็นเหมือนประหนึ่งว่ายานแม่มาเลยทีเดียวอะไรเงี้ยนะคะหรือเป็นได้ว่าตัวเราเองอ่ะสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้ตัวของตัวเราเองได้เก่งมากๆเพราะช่วงนี้เรื่องเงินเรื่องทองคุณค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เงินจะเข้ามาดีกว่าปกติแต่คุณจะใช้เงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยไปกับของหรูหราหรือของที่เข้าสังคมเยอะไปหน่อยนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าอยากหาเงินเก่งก็ต้องเก็บเงินเก่งด้วยในระดับหนึ่งนะคะแต่ใช้ได้มันต้องใช้เราหาเงินเพื่อมาใช้ถูกไหมคะแต่ไม่ใช่ว่าใช้เงินไปกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นในช่วงนี้ ละกิเลสได้บ้างก็จะดีนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอย่ารับของสุ่ม4สุ่ม5อย่างกิ่งฟ้าแบบบางคนก็ทำตามกิ่งฟ้าเนี่ยหรือบางคนทำอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเวลารับของมาโดยเฉพาะของกินลอดหว่างขาก่อน <laughs> ถ้าเราไม่มั่นใจลอดหว่างขาก่อนหรือรับของอะไรก็ตามแต่ถ้าแบบเราไม่มั่นใจลอดหว่างขาก่อนนะคะมันเป็นความเชื่อเรารู้สึกสบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งหรืออาจจะไม่ช่วยเราก็ไม่แน่ใจแต่มันสบายใจเรานะคะฉะนั้นอย่ารับของสุ่มสี่สุ่มห้ามาจากใครก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นของกินของบริโภคหรือว่าแม้กระทั่งแบบของมงคลอะไรต่างๆดูดีๆนิดนึงแต่ถ้าเรารับจากคนที่ไว้ใจมากจริงๆไม่เป็นไรนะคะอย่ารับอะไรที่แบบเป็นของแปลกปลอมโอเคเข้ามาในช่วงนี้ละกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าสมมติเราโกรธเราเกลียดใครเราใจเราไม่สุขสบายใจเราไม่ relax ตามพลังงานไพ่เลยเนี่ยต้อง relax ลงแล้วเขาบอกว่าจงอโหสิกรรมให้กับคนที่เขาไม่ดีกับเราจริงๆกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะถ้าเราไม่ทำไม่ดีกับใครเขาก็อาจจะโกรธแค้นเราได้แต่ถ้าใครทำไม่ดีกับเราถ้าเราอโหสิกรรมได้ก่อนคนนั้นชนะนะคะคือใครทำก่อนก็ชนะก่อนแต่กิ่งฟ้าเข้าใจแล้วบางคนอาจจะเจอศึกหนักมากๆจริงๆฉันไม่อยากอโหสิกรรมฉันเกลียดคนนี้ฝังใจฝังลึกไม่ได้บอกให้ดีวันพรุ่งนี้เลยไม่ได้บอกให้อโหสิกรรมวันพรุ่งนี้หรือเร็วๆนี้อาจจะใช้ระยะเวลาหลักวันหลักเดือนหลักสัปดาห์หลักปีไม่ว่ากันแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คุณอโหสิกรรมได้ใจเราจะเป็นสุขวิบากกรรมจะตกไปหาเขาเองคือต้องอโหสิกรรมด้วยใจบริสุทธิ์นะและใครทำยังไงได้แบบนั้นแล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือถ้าเราปฏิบัติดีอะค่ะสิ่งดีๆจะเข้าหาตัวเราเองแล้วก็การอโหสิกรรมจะทำให้ชีวิตของเราราบรื่นและเป็นสุขคือเราอยากมีความสุขไหมเราอยากรีแลกซ์ตามพลังงานไพ่ที่พระพิฆเนศขึ้นมาไหมอยากราบรื่นราบเรียบในชีวิตไหมหัดอโหสิกรรมให้เป็น หัดให้อภัยคนให้เป็นนะคะให้อภัยหรืออโหสิกรรมให้กับคนที่สมควรละกันนะคะแต่ช่วงนี้ถ้าจะป่วยไข้อะไรต้องระมัดระวังเรื่องปวดหัวปวดศีรษะนิดนึงละกันนะคะแต่ถ้าใครป่วยอยู่จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ถ้าเป็นได้เนี่ยถ้าใครเป็นคนที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่มีพระคุณหรือว่าพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหรือคนที่เขาดีกับเราอยู่แล้วก็อย่างที่บอกนะคะบุญกุศลจะตอบแทนคุณแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมนะคะ เราอาจจะเจอมุม dark หรือมุมสว่าง หรือทุกอย่างกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหว กิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตน แต่พลังงานไพ่ขึ้นมาว่าช่วงนี้เนี่ยหมั่นดูแลคนที่เขามีพระคุณคนที่เขาดีกับเราหน่อยละกัน แต่ต้องทำพอประมาณเท่าที่เราไหวไม่ใช่ว่าเราช่วยเหลือหรือว่ากตัญญูจนกระทั่งเราเดือดร้อนก็ไม่ใช่เรื่อง ทุกอย่างต้องอยู่บนความพอดี แล้วช่วงนี้จะทำอะไรก็รีบทำเริ่มต้นใหม่เนี่ยไพ่ขึ้นเรื่องงามยามดี จะจัดการอะไรก็รีบทำ จะแบบถ้ามีโอกาสอะไรก็รีบคว้าเอาไว้นะคะ แล้วทุกอย่างเหนือความคาดหมาย อะไรที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้อาจจะทำได้ เราอาจจะค้นพบความสามารถหรือขีดความจำกัดของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหนือความคาดหมาย หรือว่าอะไรที่ต่างๆเนี่ยอาจจะแบบโอกาสมาไวไปไวฉะนั้นเลยบอกว่ารีบคว้าโอกาสตรงนี้เอาไว้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติใครโสดอยู่ช่วงนี้เนี่ยไพ่ขึ้นว่าถ้าใครเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจอยู่โสดไปก่อนรักษาแผลใจก่อนอย่าเพิ่งมีใคร แต่ถ้าเป็นได้เหมือนกันว่าอาจจะมองว่าช่วงนี้อาจจะมีคนที่มีตำหนิ คนที่มีตำหนิสามารถเป็นคนที่แบบเพิ่งเลิกกับแฟนมาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าอาจจะเคยประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่มาในชีวิตก็ได้ คนที่มีตำหนิอาจจะมีเข้ามาหรือเป็นชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นอาจจะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้หรือว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเพิ่งอกหักเพิ่งรักคุดกับแฟนมาไม่กี่เดือนก็ได้หรือไม่กี่สัปดาห์ก็ได้อาจจะเข้ามาหาตัวเราในช่วงระยะเวลานี้ หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่อาจจะแปลว่ามีใครสักคนหนึ่งมาเข้ามาดูแลหัวใจของเรา แต่เราต้องพร้อมนะไม่ใช่ว่าหาใครมาแทนที่หรือเป็นตัวตายตัวแทนไม่ได้นะจ๊ะไม่เอาแบบนั้นสำหรับคนที่มีคู่คนที่ขออภัยค่ะคนที่สถานะไม่ชัดเจนคุณต้องเลือกคนจากกระทำความดีอะค่ะคือคุณต้องเลือกคนที่เอาใจใส่ทำความดีกับคุณจริงๆปฏิบัติดีกับคุณจริงๆนะคะคุณให้เลือกคนนั้นสถานะถ้าสมมติว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเราไม่ค่อยได้ให้ความสนใจเราหรือว่าไม่ชัดเจนกับเรามานานแล้วให้ตัดช้อยทิ้งได้เลยเดินหน้าต่อสวยๆแล้วหล่อเลยไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมอย่าลืมนะคะเลือกคนจากคนที่เขาปฏิบัติดีกับเรานะคะ หน้าตาอาจจะมีส่วนสำหรับบางคนแต่ถ้าเรามองในจิตใจลึกๆอะค่ะถ้ามองแบบโดยรวม overall อะค่ะถ้าเขาดีกับเราให้เลือกคนนั้นจริงๆสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้เนี่ยคุณทั้งสองคนจับมือไปทำบุญด้วยกันบ่อยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีโอกาสแบบทะเลาะกันบ้างในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ถ้าทำบุญด้วยกันบ่อยๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นไพ่จะกลายเป็นคู่บุญหรือคู่บุญคู่บารมีคือทำอะไรก็ดวงทะยานไปด้วยกัน มีอะไรดีๆก็จะไปแบบดีไปด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะคะฉะนั้นเราบอกว่าช่วงนี้หมั่นสร้างบุญกุศลสร้างหมั่นทำบุญร่วมกันแล้วมันจะดีสำหรับคู่ของคุณอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะอันนี้เป็นใบสรุปนะคะว่าไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเป็นไพ่สำรับใหม่เลยนะคะไพ่ขึ้นองคุลีมานนะคะพระองคุลีมาน แล้วไพ่ขึ้นคำว่าท้าวกุเวรหรือว่าปู่เวสสุวรรณ นะคะ และไพ่ขึ้นพระสรัสวดีนะคะที่ดิดพินเนาะอาจจะบอกว่าช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคุณจะโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งอะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปจริงๆคุณจะเข้าใจสัจธรรมเข้าใจความเป็นจริงคุณจะอยู่บนโลกความเป็นจริงมากขึ้นหรือว่าคุณจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์คุณจะมีความราบรื่นราบเรียบเกิดขึ้นในชีวิตแล้วพลังงานขึ้นชัดเจนว่าอะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปเป็นดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีหรือฟ้าหลังฝนย่อมสดใสสำหรับตัวคุณมากๆแล้วก็ถ้าใครที่หมั่นขยันหมั่นเพียรเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเนี่ยคือถ้าสังเกตที่ข้างหลังของท้าวกุเวรนะคะหรือว่าปู่เวสสุวรรณเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนทรัพย์สมบัตินะคะทรัพย์สมบัติเลยหรือมรดกตกทอดหรือของล้ำค่าของมีค่าที่เราสมควรจะได้เพราะความสามารถหรือมีคนมอบให้กับเรานั่นเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของ การเรียนการศึกษาดีจริงๆเพราะว่าพลังงานมันขึ้นเหมือนพวกเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาเกี่ยวกับเรื่อง อะไรที่เป็นตัวอักษรหรือวิชาการต่างๆช่วงนี้จะเด่นแล้วก็เรื่องการเดินทางก็เด่นมากด้วยเช่นเดียวกันต่างประเทศต่างภาษาเด่นนะคะช่วงนี้คุณจะดูสง่าผ่าเผยสง่างามดูมีออร่ามากๆดูมีเสน่ห์แล้วก็ความสามารถถ้าใครจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มสมมติอยากไปเรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรไปทำเลยอะไรที่เป็นงานอดิเรกที่เรารู้สึกว่าจะสร้างเสริมความแบบความ active ความสุขให้กับเราไปทำเลยนะคะถ้าใครที่แบบตอนนี้เนี่ยเป็นนัก entertain เป็นนักเล่นดนตรีหรือว่านักเต้นหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องวาจาวาทศิลป์หรือเกี่ยวกับเรื่องคำพูดทุกชนิดเป็นที่ปรึกษาหรือว่าอาชีพที่อาจจะเป็นให้ความช่วยเหลือคนอื่นแต่เป็นอาชีพในเวลาเดียวกันสมมตินะหมอแพทย์พยาบาลหน่วยสาธารณสุขและอื่นๆนะคะช่วงนี้จะโดดเด่นหรือข้าราชการก็ดีนะคะ ถ้าเราปฏิบัติดีสิ่งดีเข้าหาตัวเราเองมากๆเลยนะคะแต่โดยภาพรวมคุณจะเข้าใจสิ่งต่างๆว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้เราปฏิบัติดีแบบนี้เราได้สิ่งนี้ปฏิบัติไม่ดีเราได้สิ่งนี้คุณจะเข้าใจสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นทำยังไงได้ไงเป็นวัฏจักรชีวิตของมนุษย์เรานะคะเหมือนประหนึ่งว่าฉันบรรลุไม่เชิงแบบนั้นหรอกมันก็คือเหมือนกับว่าเราอาจจะมองอะไรบางอย่างได้กว้างมากยิ่งขึ้นเหมือนถอยหลาย step มาหลายก้าวทำให้เรามองสิ่งต่างๆได้กว้างมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็อะไรที่เป็นสิ่งที่มันไม่ดีมันราบคาบราบเรียบนะคะเหมือนเราสามารถขจัดศัตรูหมู่มารขจัดสิ่งที่มันไม่ดีในใจของเราได้ออกได้อยู่หมัดเรียกว่าเราแบบเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบหรือดีมากยิ่งขึ้นก็ขอให้เป็นเช่นนั้นขอให้คุณมีสติและปัญญาที่ดีดังพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ